Love at First Bite พามาที่ซาเกรส วันนี้มาทานอาหารที่ซาเกรสเสร็จแล้ว ตอนนี้เรามาดูวิวของซาเกรสที่นี่ จะเห็นว่าหน้าผาสวยงาม วันนี้เป็นวันเที่ยวในวันที่สองสำหรับการรายการต่างๆ เราจะเห็นว่านี่เป็นหน้าผาที่อยู่ในซาเกรส ความสวยงามของทะเล ทะเลอะไรเสือสูง
แอตแลนติก
แอตแลนติก North Atlantic และนั่นก็คือประภาคารอันมีชื่อ
นี่
นี่เป็นวิวโดยรอบ
โปรยน้ำสาดกระเซ็นหน้าผา
ความสวยงามทะเลเขียวมรกต
มหาสมุทรค่ะ
อ๋อมหาสมุทรครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่มีมหาสมุทรแถวบ้านเรา <laughs>
กินแล้ว
ว้าว
รีบไปนะอยากให้ค่าประกัน
Love at First Bite วันนี้พามาเที่ยว
ประโยคนี้ขอซื้อด้วย